พรีมาไลฟ์ไทม์ได้รับการคุ้มครองจากสำนักงานควบคุมผู้บริโภค สคบ เลขที่นร 0306/13685 รายได้ 7 ช่องทางจากแผนการตลาดบริษัทพรีมาไลฟ์ไทม์กำไรขายปลีก 25% โบนัสขยายสายงาน 25% โบนัสบริหารทีม โบนัสพัฒนาผู้นำ กองทุน 5% เงินเดือนประจำตำแหน่ง ยอดขายส่วนตัว ตำแหน่งทางธุรกิจบริษัทพรีมาไลฟ์ไทม์ตำแหน่งบรอนซ์มีคะแนนสะสม 1,000 PV หรือประมาณ 2,200 บาท ตำแหน่ง Silver มีคะแนนสะสม 2,000 PV หรือประมาณ 4,400 บาท ตำแหน่ง Gold มีคะแนนสะสม 6,000 PV หรือประมาณ 13,200 บาท ตำแหน่ง Diamond มีคะแนนสะสม 14,000 PV หรือประมาณ 30,800 บาท ตำแหน่งทางธุรกิจบริษัทพรีมาไลฟ์ไทม์เกิดจากการซื้อสินค้าสะสมคะแนนที่เรียกว่า PV เมื่อสะสมคะแนนครบตามเงื่อนไขเราจะถูกปรับตำแหน่งขึ้นทันที การสะสมคะแนนสามารถสะสมได้แบบไม่จำกัดระยะเวลา เมื่อขึ้นตำแหน่งที่สูงกว่าแล้วจะไม่ลดลงไปตำแหน่งที่ต่ำกว่า กำไรขายปลีกเมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกท่านจะได้รับสิทธิการซื้อสินค้าในราคาสมาชิก เมื่อท่านนำไปจำหน่ายในราคาข้างกล่องท่านจะได้รับกำไรประมาณ 20-25% โบนัสขยายสายงานหรือโบนัสแนะนำสมาชิก สมาชิกที่มีการแนะนำสมาชิกใหม่เข้ามาซื้อสินค้าท่านจะได้รับโบนัสค่าแนะนำ 10-25% กรณีท่านอยู่ในตำแหน่งบรอนซ์ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 10% แต่ถ้าท่านอยู่ในตำแหน่ง Silver Gold Diamond ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 25% โดยคำนวณจากคะแนนที่สมาชิกใหม่สั่งซื้อสินค้าและท่านจะได้ค่าแนะนำเพิ่มทุกครั้งจากสมาชิกที่ท่านแนะนำเข้ามาซื้อสินค้าเพิ่มจนสมาชิกที่ท่านแนะนำสะสมคะแนนครบ 14,000 PV โบนัสบริหารทีมหรือ Group Sale สมาชิกสามารถสร้างองค์กรขยายสายงานได้มากถึง 3 สายงานในกรณีที่ท่านสร้างสายงาน 2 สายงานเมื่อท่านแนะนำสมาชิกสะสมคะแนนครบ 2,000 PV ทั้ง 2 สายงานไม่กำหนดชั้นลึกท่านจะได้รับโบนัสบริหารทีมดังนี้สมาชิกตำแหน่งบรอนซ์จะได้รับ 300 บาทต่อคู่สูงสุดไม่เกิน 8 คู่ต่อวันต่อรอบรายรับ 2,400 บาทต่อวันหรือเดือนละ 72,000 บาท สมาชิกตำแหน่ง Silver จะได้รับ 500 บาทต่อคู่ สูงสุดไม่เกิน 15 คู่ต่อวันต่อรอบ รายได้ 7,500 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 225,000 บาท สมาชิกตำแหน่ง Gold จะได้รับ 500 บาทต่อคู่ สูงสุดไม่เกิน 20 คู่ต่อวันต่อรอบ รายรับ 10,000 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 300,000 บาท สมาชิกตำแหน่ง Diamond จะได้รับ 500 บาทต่อคู่ สูงสุดไม่เกิน 40 คู่ต่อวันต่อรอบ รายได้ 20,000 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 600,000 บาท โบนัสพัฒนาผู้นำหรือ Matching รายได้จากการบริหารทีม 6 ชั้นลึกตามสายงานแนะนำโดยตรง คิดจากรายได้การจับคู่ของคนที่เราแนะนำชั้นลึก 6 ชั้น โดยคนที่เราแนะนำจะไปอยู่ตรงจุดไหนของสายงานก็ได้ ท่านจะได้รับสิทธิโบนัสบริหารผู้นำต้องอยู่ในตำแหน่ง Silver ขึ้นไปตามลำดับชั้น ชั้นที่ 1 ท่านจะได้รับ 20% ชั้นที่ 2 ท่านจะได้รับ 10% ชั้นที่ 3 ถึง 6 จะได้รับ 5% กองทุน 5% หรือ พีมาพลูสำหรับสมาชิกที่เป็นตำแหน่ง Diamond จะได้รับสิทธิแชร์ยอดขาย 5% ต่อเนื่อง 3 เดือนติดต่อกัน โดยต้องทำคุณสมบัติค่าบริหารทีมทุก 2 คู่ จะคิดเป็น 1 หุ้น สะสมไม่เกิน 20 หุ้นต่อเดือน รับรายได้ตามมูลค่าหุ้นที่ถืออยู่ เมื่อท่านถูกโปรโมทเป็นตำแหน่ง Supervisor โดยทำคุณสมบัติดังนี้ ท่านจะต้องมีการจับคู่ 120 คู่ภายใน 3 เดือน ท่านจะได้รับส่วนแบ่ง 5% ตลอดไป ตามเงื่อนไขไม่เกิน 20 หุ้นต่อเดือน คำนวณมาจากคะแนนสินค้ารวมทั้งเดือนของบริษัท เงินเดือนประจำตำแหน่ง 6% หรือ Prima Life Fund สำหรับสมาชิกในตำแหน่ง Supervisor เมื่อท่านสามารถพัฒนาทีมงานภายใต้สายงานที่ท่านแนะนำมา ให้ได้โปรโมทเป็น Supervisor เหมือนท่าน ท่านจะสามารถรับส่วนแบ่ง 6% จากยอดขายบริษัท โดยมีเงื่อนไขดังนี้ ตำแหน่ง Assistant Manager สะสมรายได้บริหารทีมครบ 150,000 บาท หรือ 300 คู่ ต้องมี 2 Supervisor จาก 2 สายงาน ท่านจะได้รับส่วนแบ่ง 1% จากยอด 6% ตำแหน่ง Manager สะสมรายได้บริหารทีมครบ 250,000 บาท หรือ 500 คู่ ต้องมี 4 Supervisor จาก 4 สายงาน ท่านจะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มอีก 1% จากยอด 6% ตำแหน่ง Director สะสมรายได้บริหารทีมครบ 500,000 บาท หรือ 1,000 คู่ ต้องมี Supervisor จาก 6 สายงาน ท่านจะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มอีก 2% จากยอด 6% ตำแหน่ง President สะสมรายได้บริหารทีมครบ 1,250,000 บาท หรือ 2,500 คู่ ต้องมี 8 Supervisor จาก 8 สายงาน ท่านจะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มอีก 1% จากยอด 6% ตำแหน่ง Chairman Club สะสมรายได้บริหารทีมครบ 2,500,000 บาท หรือ 5,000 คู่ ต้องมี 10 Supervisor จาก 10 สายงาน ท่านจะได้รับส่วนแบ่งเพิ่มอีก 1% จากยอด 6% รวมทุกตำแหน่งเป็นยอด 6% จากยอดขายคิดเป็นคะแนนของบริษัทนับคู่สะสมไม่จำกัดระยะเวลา ยอดขายส่วนตัว ATM Active Team Management รายได้จากการสร้างองค์กร ซื้อกินซื้อใช้ในยอด ATM คำนวณจากยอด ATM ที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของท่าน ลึกลงไป 20 ชั้น โดยนับคะแนนชั้นที่มียอด 1,000 คะแนน นับเป็น 1 ชั้น คำนวณจนครบ 20 ชั้นลึก และรวมยอดคะแนน ท่านจะได้รับรายได้ 5% ของคะแนนรวมที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกท่าน บริษัทหัก 10% จากรายได้ของท่าน แต่ไม่เกิน 2,200 บาท เพื่อแลกซื้อสินค้า และเมื่อสะสมคะแนนครบ 1,000 PV ท่านจะได้รับสิทธิ์คุ้มครองอุบัติเหตุ เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท และค่ารักษาพยาบาลจำนวน 5,000 บาทต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้ง ท่านจะต้องรักษาสิทธิ์ยอดขายส่วนตัวในเดือนนั้นๆ เพื่อได้รับสิทธิ์คุ้มครองในเดือนถัดไป